ถ้าพวกนายได้รู้ความจริงว่าฉันได้ชุดนี้มายังไง พวกนายจะไม่มาลุมต่อยฉันแบบนี้ เพราะว่าฉันใช้ไตแลกมายังไงเล่า <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตา นี่ฉันใช้ไตนะเพื่อน เอาละครับเจ้ามนุษย์ วันนี้ฉันจะมารีวิวอีกาขั้นสี่ให้ดูนะ คิดจะปะทะกับอีกาเหรอครับ หูดู kill feed ดิอ้าว กระต่าย ไอ้มนุษย์ <laughs> ขอยาหน่อย เกือบตายทุกคนเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง ไอ้บ้า คือเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ยินเสียงว่ามัวแต่พูดอะขอปืนหน่อย ขอเปลี่ยนหาปืนรัวก่อนนะครับทุกคน โอ้โอ้เออยิงกันไปบ้างดิ ยิงกันไปบ้างดิ
A few moments later.
โอ้โห มันคมจังวะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เกือบตาย มีคนมา เดี๋ยวขอก่อน มีคนมาข้างล่างด้วยทุกคน โอ้ ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มีอะไรกันเนี่ย ทำอะไรเจ้ามนุษย์ ฮะ ขอยาหน่อยครับ โชว์ kill feed ไปทีนึง เฮ้ยมีคนมาวะ อย่านะเว้ยพี่ <laughs> อีกาจะตายแล้ว เออ ยิงกันบ้างดิยิงกันบ้างดิ สวย เฮ้ยเหมือนมีคนวิ่ง เหมือนมีคนวิ่ง ต้องจำ เฮ้ย เก็บปืนผิด <laughs> เก็บปืนผิด ลูกซองไปเก็บเป็นเคสเฉย เฮ้ย อย่าโลกดิโหอีกาโลกครับ ไปไหนแล้ววะเนี่ย ขอม่วงหน่อยปอสามโอเค เฮ้ย มีคนวิ่งมาว่ะ โอ้เขาวิวอ่ะทุกคน วิวเหรอ ไอ้โห เกือบตาย เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะ เกือบตายสามรอบเลยครับทุกคน เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ยเพื่อนเองอะ แอบอยู่ในห้องปะเนี่ย สวัสดีครับ ไอ้มนุษย์ เพื่อนอยู่ไหน โอ้โห ปืน เบลิวนี่หว่า นี่คือผมไม่ได้กะเอาจะชนะทุกคน นี่กะมาโชว์ว่า kill feed จากชุดอีกาเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้บรรยายเลยนะครับ ทุกคนก็ดูเอาเองนะ ผมบรรยายไม่ทันแล้ววะ <laughs> อ้าว <laughs> ไอ้มนุษย์ ไม่อยู่ข้างบนหัวเฉยนี่ดู kill feed ทุกคนมีแบบอีกาบินแบบ บินเป็นฝูงมันเท่มากเลยนะเท่กว่าของชุดฟาโรห์อีกนะแต่ก็หมดเยอะกว่าชุดฟาโรห์นะเอาจริงๆคือขั้นสี่นี้หมดเกือบเท่าขั้นหกของชุดฟาโรห์เลยอะ แบบสี่หมื่นกว่า UC เนี่ยเยอะมากนะครับโกดังผมว่าไม่น่าจะมีนะถ้ามีน่าจะยิงเราตั้งแต่แบบเราวิ่งเล่นไปแล้วอุ้ย ตกใจหมด <laughs> ไอ้มนุษย์สะดุ้งเลยทุกคน หัวหัวใจเกือบวาย คือ red zone มันตกลูกแรกมันโดนเราเลยอะไอ้บ้า อยากได้กันนักใช่ไหมมนุษย์เอาชุดของฉันไป ถ้าพวกนายมีพลังมากพอนายจะสามารถเก็บชุดได้เห็นไหมพวกนายเก็บชุดไม่ได้เพราะว่ามันถูกเลือกโดยฉันโอเคมีมนุษย์ตามมา นี่คือแมปที่เหมาะที่สุดกับชุดอีนิกาโอ้ยโอ้ยโอ้ยปะทะซึ่งหน้าเลยไอ้มนุษย์ ปืนหน่อยครับ อุ้ยได้อีโต้มาแทนทุกคนโหให้ปืนเดิมอีกแล้วนี่ฉันเป็นเทพลูกซองไปแล้วหรือ ฉันก็จะใช้มันนะ มีเออยิงกันบ้างยิงกันบ้างไม่ใช่ปล่อยเรายิงคนเดียว มีคนมาแล้ว Nope. เฮ้ย <laughs> วิ่งไปไหนกันวะไปงานบวชใครเพื่อนคือหน้าที่ของเราการเล่นหนึ่งสี่ที่ดีคือการวิ่งไปยิงให้หมด ฉันรู้ว่านายอยู่ตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มีบั้งไฟ
I'm dying.
อีกคนนึงชุบเหรอ
Help me.
เอ้าเพื่อนไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะผมขอเก็บบ้องข้าวหลามก่อน <laughs> ไอคนนี้มันมีบ้องข้าวหลาม ขอโทษครับ อย่านะครับพี่ เทพลูกซองนะครับขอบ้องข้าวหลามหน่อยจ้า พอดียังไม่ได้กินข้าวนี่ไงบ้องข้าวหลามต้องเอาครับแบบนี้บ้องข้าวหลามโกงสุด ผมล่าเลย ข้างบนมันโคลตี้เหรอ เฮ้ยมีคนมาว่ะทุกคนอย่านะครับ ใครวิ่งมานี่บ้องข้าวหลามอัดหน้านะครับพี่ <laughs> ผมเป็นอีกาขายบ้องข้าวหลามนะครับหน้ากากอีกามาเยี่ยมครับพี่ไปทางไหนแล้ววะเนี่ยเอ้ยตึกข้างหน้าเราก็มีครับตึกเนี้ย เนี่ยข้างบนมีอ่ะ มีนักร้องซ่อนแอบอยู่ นักร้องหลังกำแพงทุกคน มีนักร้องหลังกำแพง <laughs> ไอ้มนุษย์ หลังกำแพงจริงด้วยขอปืนหน่อย เฮ้ยมีใครวิ่งมา เฮ้ยใครวิ่งมาวะเนี่ย เจ๊ ไอ้มนุษย์ <laughs> Mission Impossible ทุกคนกระโดดลงเฉยอย่านะครับทุกคนดู red zone อย่าตกใส่หัวเราไม่เอา
Five minutes later.
จบเกมเนี่ยไปไหนกันวะเนี่ยเมื่อกี้ยิงกันตรงขอบวงอยู่เลยนะอุ้ย เฮ้ย มนุษย์ one man ไอคนนี้หรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยนะทุกคนดูนะดูดิ ไอ้แต่ตรงมองอย่างนี้ไม่เห็นใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยพอเริ่มนั่งนั่งย่องย่องมันจะเห็นแบบปีกของอีกานะครับคือเอาจริงคือชุดมันแฟนตาซีแบบเนี้ยมันก็ไม่เหมาะกับคนที่จะเล่นแบบแอบเล่นแบบซุ่มอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับใครใส่ชุดนี้ผมบอกตรงนะครับเรียกเท้าเรียกมือมากๆจริงๆไปเล่นลงด่าน Sanhok บ่อยๆอ่ะโอ้โหตายเสร็จนี่โดนเต้นใส่เลยนะไม่รู้ว่าเขารู้จักเราหรือว่าเขาหมั่นไส้ชุดเรากันแน่นะคนไปไหนหมดวะเนี่ย งงมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อตกใจเอ้าทำไม red zone มาตกตรงเนี้ย อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรออุ้ย ใครอะ นายมาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว เขาส่องอะไรวะเพื่อน ส่อง red zone เหรอเพื่อน
Nope.
เพื่อนเขาไม่รู้เพื่อนเขาแบบโดนเอ้ย โอ้ my god ไม่รอดแล้วว่ะ โอ้โห ปั๊มยาไม่ได้ โอ้ my god ยิงโดนหัวเฉยโคตรฟุกเลยผม <laughs> ผมโคตรฟุกเลยเมื่อกี้ กระโดดยิงหัวเฉย เอานี่แซงวัตตี้เขาเหรอแล้วทำไมคนนี้มันไม่โดนจรวดอ่ะเมื่อกี้ red zone มันตกใส่บ้านนี้นะ รอดได้ไงเนี่ย ไอคนนี้มันรอดได้ไงวะงงเลย โอเคทุกคนผมเจอนี่นะครับบ้องบั้งไฟไม่รู้จะเรียกบั้งไฟบ้องข้าวหลามหรืออะไรก็เรียกได้เลยนะ อาร์ พี จี แต่ผมจะเรียกว่า บ้องข้าวหลามแล้วกันนะครับเรียกแล้วมันดูเท่ดีนะครับ ผมว่าโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยไม่ใช่คนเดียวว่ะสามคน เดี๋ยวครับพี่ขอ scope หน่อย scope ไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ยไม่น่าเอา เอ็ม เจ็ด มาเลย โอ้โหตีสี่ปะเนี่ย <laughs> มันมีคนฉีกซ้ายมาด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขวาไปไม่ได้อะ ขวามันเป็นเนินเขาโล่งๆเลยอะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่นจัดหัวแตกครับ ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยมันยิงบ้องข้าวหลามใส่ผมเฉย ชิบหายแล้วไปไม่ได้อ่ะ โอ้โห หมดแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างเอา อาร์ พี จี ยิงตัวเองได้ไหมเนี่ยทุกคนผมเอาบ้องข้าวหลามยิงตัวเองตายได้ไหม ตีสี่แน่นอนครับเนี่ยดูดูก็รู้แล้วตีสี่อยู่แล้วปืนสามกระบอกแล้วเนี่ย ลงไปไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโอ้โหวงมาแล้วขอเปิดน็อกสักคนหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเลย โอ้โหคมจังเฮ้ยหัวหลุดแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้บาดอน โอ้ ไม่ไหวอะอะไรวะวงก็หนี โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นของที่ผมได้มาจากการเปิด สี่หมื่นสี่พัน UC นะครับ ก็จะมีเรียกนกอีกานะครับหนึ่งตัวออกมา คือถ้าใครเปิดได้ถึงขั้นห้านะ อัปเกรดถึงขั้นห้า มันจะเรียกอีกาได้ฝูงหนึ่งนะ แต่นี่ผมได้แค่ขั้นสี่นะครับ ก็เลยเรียกได้ตัวเดียวนะ ชุดที่เราได้มาก็จะมีชุด นี่ครับ ชุด Black Panther ซึ่งซึ่งผมชอบมากนะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะเนี่ย คือผมได้เต็มเลยนะชุดนี้คือดีมากเลยฟุกได้พอดีนะ แล้วรู้สึกมันจะมีชุด อ๋อ นี่อันนี้อันนี้หน้ากากของอีกานะครับ ถ้าอัพขั้นสองมันจะได้หน้ากากมานะ เจอแล้วได้ชุดนี่ครับจินนี่มาหนึ่ง คือมันมีทั้งหมดสี่ชุดนะห้าชุดรวมอีกานะ เราได้มาทั้งหมดสามอะ ก็คือมันจะมีชุดอีกา ชุดจินนี่ แล้วก็ชุด Black Panther นะครับ ชุดเสือดำอะผมผมได้มาทั้งหมดเลยยกเว้นอีกสองชุดใช่ไหม ที่เหลือคือได้หมดแล้วนะ นี่คือ สี่หมื่นสี่พัน UC นะ ได้ชุดอีกาขั้นสี่แล้วก็ได้ของที่เหลือนะครับ ยกเว้น ยกเว้นชุด Black Panther อีกอีกสีหนึ่งแต่แต่ผมว่าแค่นี้พอละ เพราะว่าชุด Black Panther มันสีที่ผมได้มามันสีดำอ่ะ มันเท่ดีละ ส่วนชุดจินนี่ก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอก เป็นชุดผู้หญิงอ่ะ ใช่ไหม เราก็ใส่แค่ชุดแบบอีกากับชุด Black Panther แค่นั้นแหละ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากเติมก็สุดแท้แล้วแต่อยากจะเติมกันระวังเสียไตด้วย โอเค ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวลองกดเรียกอีกาได้กดได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะ ได้นะ แสดงว่าใส่ skin ไหนก็กดอีกาได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วนะเจ้าอีกา ไตหายไปข้างหนึ่งแล้วไอเวน